สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแตกไฟล์นะครับ ก่อนอื่นเราก็มีไฟล์ที่เราต้องการนะครับ จะแตกให้มันอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนชื่อให้มันคล้ายกันที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้ จะเห็นได้ว่านะครับ ชื่อข้างหน้าเราอาจจะใส่ชื่ออื่นก็ได้ ผมให้เป็น part 1 part 2 part 3 part 4นะครับ ลงท้าย เพราะว่าเนื่องจากครับ มันก็จะทำการแตกไฟล์ให้เราเลยนะครับ รันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะให้เรามากดรันทีละไฟล์ทีละไฟล์นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ให้มันเป็น part 1 part 2 part 3เรียงลงมานะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเลือกทั้งหมดเลยนะครับ เราทำการเลือกทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็คลิกขวานะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ extract file หรือ extract here นะครับ เราสามารถเลือกได้ จะเอาอันไหนก็ได้นะครับ extract here ก็คือให้มันแตกไฟล์ลงตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้แล้วกันจากนั้นก็รอให้มันถึง 100% นะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ในโฟลเดอร์ก็อาจจะมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่ออกมาจากไฟล์พวกนี้นะครับ อาจจะมีไฟล์ติดตั้งโปรแกรมหรือไฟล์อื่นๆนะครับ เราก็รอให้มันถึง 100% นะครับ จากนั้นเราก็จะสามารถติดตั้งโปรแกรมหรือเปิดเข้าไปดูนะครับ ตรงโฟลเดอร์ได้ ก็หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า โปรแกรมเดียวทำไม มันถึงมีหลายไฟล์นะครับ ก็เนื่องจากนะครับถ้าเราไปโหลดมาในเน็ต ก็จะทำให้การอัปโหลด ขึ้นไปเก็บไว้หรือง่ายต่อการดาวน์โหลดของเรา นะครับ ดังนั้นเขาจึง แยกเป็นหลายๆไฟล์ ก็รอให้มันถึง 100% นะครับ เราก็จะสามารถ เข้าไปในโฟลเดอร์ เพื่อที่จะไปติดตั้งโปรแกรม ตรงนี้ได้นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมาก็ จะสามารถแตกได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมี WinRAR มี WinZip นะครับ แล้วก็มี 7zip เนี่ย ก็ขอจบ แค่นี้นะครับสำหรับการแตกไฟล์ แยกไฟล์ออกนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการ สอนวิธีการอัดไฟล์นะครับ การ อัดไฟล์หรือการเก็บไฟล์ไว้ในรูปแบบ WinRAR หรือ WinZip นะครับ เพื่อให้ ไฟล์ของเรานะครับ ปลอดภัยต่อไวรัสนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เราต้องมีไฟล์ก่อนนะครับ ผมขอสร้างเป็นโฟลเดอร์เปล่าละกัน จะได้เร็วๆนะครับ ก็ใส่ชื่อโฟลเดอร์ไปอาจจะเป็น งานของเรานะครับ เมื่อเสร็จแล้วจากนั้นก็ทำการคลิกที่ โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็คลิกขวา ก็สำหรับใคร มี 7-Zip นะครับ ก็สามารถเก็บไว้ที่ 7-Zip ได้ ก็คือตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีนะครับ ก็มาที่ add to นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าจะทำเป็นไฟล์ RAR เลย หรือไฟล์ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ ไหนนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อมันก็ได้นะครับ หรือ มาเลือกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ว่าเราจะ ให้มันเป็นไฟล์ zip หรือไฟล์ R นะครับ ก็บางคนชอบ zip นะครับ บางคนชอบ RAR เมื่อ ทำการเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดตกลงเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ไฟล์ในรูปแบบ WinRAR นะครับ ก็สามารถ ถ้าเราคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมี เป็นโฟลเดอร์ของเราอยู่ในนั้นนะครับ เราสามารถ แตกไฟล์ออกมาเพื่อดูเลยอีกก็ได้นะครับ หรือ บางคนอาจจะใช้เก็บไว้นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ ต่อไวรัส ก็สำหรับผมก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ